สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ อุ้ย ไม่เลย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่นะครับวันที่ 2 กันยายน 2568 นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับ เมื่อเช้าไม่ได้ลงให้นะก็อุปสรรคเยอะแยะเลย เน็ตก็ล่ม ฝนก็ตกทั้งวันทั้งคืน ไฟฟ้าก็ดับโอ้อุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยนะครับประมาณนี้ทำอะไรทำไม่ได้เลยทำงานไม่ได้เลย ประมาณนี้คอมพิวเตอร์ก็เปิดไม่มีไฟฟ้าเนาะคอมพิวเตอร์ก็เปิดไม่ได้อะไรก็เปิดไม่ได้สักอย่างเลยประมาณนี้นะครับ ครับไม่ได้ทำเลยล่ะยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยวันนี้ไฟเพิ่งจะมาอะไรเพิ่งจะมา ประมาณนี้นะครับ หวยต่างๆก็ยังไม่ทำเลยครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับจดเอานะครับรอบบ่ายนะ4 กับ 5นะครับเผื่อโชคดีนะครับเผื่อโชคดีนะครับตามนี้เลยนะครับจดเอาครับ ไปก่อนนะครับ ครับตามนี้เลยนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ